ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องปลาวาฬ Go to play เช่นเคยนะครับผมเย้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Scrap Mechanic กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีบางอย่างมาเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมใน 5 เดี๋ยวเราจะหันไปใน 5 4 3 2 แทนแทนแทนถามว่าเอ้ยมันมีอะไรเซอร์ไพรส์อ่ะดู นี่คือฟาร์มเลเวล2ของเรานี่ บอกเลยว่ามีไฟรอบด้านนี่สปอตไลท์แล้วก็ ปูดินเต็มแล้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มีแบบว่า มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบล็อกกันไว้กันด้วยนะนี่บอกเลยว่าถ้าหุ่นยนต์บุกมานะ คือเข้าไม่ได้เปล่าพังเละเทะครับบอกเลย <laughs> โอ้โหก็เล่นตบมุกเองนะฮะคนเดียวโอเคก็สำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็มีนี่ด้วยนี่คือที่เก็บของของเรานี่พวกแบบว่าสิ่งของของเราทั้งหมดตรงนี้นะ เราก็ได้เก็บไว้แล้วก็รถบรรทุกของเราเนี่ยเราได้ทำการสร้างไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าไฟล์มันหายไฟล์ที่เราอัดไว้มันหายแล้วก็ขี้เกียจพังแล้วไอ้นั่นแล้วเอาล่ะมาเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าว่ารถบรรทุกของเรามันเป็นยังไงเอาล่ะไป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 เอาล่ะไปกลับบ้านแป๊บ คือ รถบรรทุกเนี่ยเราจะได้ขนของได้ใช่ไหม เราสร้างมาเพื่อการขนของฉะนั้น รถบรรทุกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรามากเพราะว่า เกมนี้คือการส่งผักเราต้องไปส่งผักใช่ไหม เอาล่ะการส่งผักของเรานั้นมันจะทำให้เราได้แลกปืนมาคือสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือปืนใช่ไหมล่ะเอาล่ะโอเคถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนี่ไงรถบรรทุกของเราจอดรอเลยแล้วก็มีของแล้วด้วยนะคือเราไปแพ็กเกจจิ้งของมาแล้วนะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาของไปส่งกันก่อนดีไหมหรือยังไงดี เราคิดว่าเราจะเอาของไปส่งก่อนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเอาล่ะขอเดินไปวางรถแป๊บเอาล่ะวางลงไป เอาล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปส่งของกันเอาล่ะนี่คือรถบรรทุก เดี๋ยวค่อยอธิบายฟังก์ชันของมันให้ฟังเลยแล้วกันนะเอาล่ะนี่ไป เดี๋ยวเราไปส่งของให้กับคุณลุงกลางหุบเขากันเราไปแพ็กเกจจิ้งมาละอ่ะ นี่คือรถบรรทุกที่เราได้ทำการสร้างเอาไว้ใช่อุ้ยไม้ท่อนไม้มาขวางทางมากเลย นี่เอาละมาเดี๋ยวไปหาคุณลุงก่อนแล้วส่งของก่อนดีกว่า คือฟังก์ชันของรถบรรทุกคันนี้เนี่ยก็จะมีไม่เยอะหรอกก็มีแค่การตัวปั๊มที่มันยื่นออกมาไว้ส่งของนั่นเองใช่ แล้วก็มีวิทยุอยู่ปุ่มเบอร์4แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยโชว์ตอนที่เราใช้งานมันกันนะเอาละโอเคเดี๋ยวถึงคุณลุงแล้ว ใกล้ถึงคุณลุงแล้วอีกแป๊บนึงก็จะถึงละ เอาล่ะพอเราเจอสถานที่แพ็กเกจจิ้งให้เราเลี้ยวแยกนี้ เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลยเจอเฮ้ย อันนี้ขนาดตีวงให้รถมันโอ้อะเรียบร้อย ชนน่ะ โอ้โห ไป นี่คือตีวงให้รถมันเลี้ยวแบบว่าแคบลงอย่างมากมายมหาศาลแล้ว แต่มันก็ยังไม่สามารถยับยั้งการเลี้ยวและชนก้อนหินได้นะฮะ ก็นี่เรามาถึงคุณลุงแล้ว เอาล่ะคุณลุงผมพาอะไรนะ ไม่ใช่เพื่อนคุณลุงนะรอบนี้เราพาผลไม้มาส่งแล้ว เอาล่ะคุณลุงผมพาผลไม้มาส่งแล้วครับ คุณลุงใกล้จะถึงแล้วล่ะ โอเค ขอขึ้นเดินแป๊บอย่าคว่ำลึกกันก็จบโอเค เพราะว่าถ้าเราคว่ำเนี่ย เราจะไม่สามารถยกรถได้ เพราะเราขอขนในพวกนี้อยู่นะ เอาล่ะ นี่เรามีทั้งหมดบีทรูททั้งหมด4มะเขือเทศ4แล้วก็แครอท4เอาล่ะ ไป packaging ไปไปถึงแล้วถึงแล้วเอ้ยเอ้ยน้ำน้ำน้ำเกือบละ เอาล่ะจอดเลยจอดเลย เอาล่ะจอดเบรกตุ้มเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรากดสวิตช์ให้มันดูดไปให้หมดก่อน อ่ะ ดูดไปเลย กดกดกดอ่ะ น่าจะหมดแล้วใช่ไหม เอาล่ะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าคุณลุงมีอะไรให้เราแลกได้บ้าง อ่ะ นี่แน่ <laughs> หาข้าวของ เอาล่ะไหนดูซิเราต้องการสิ่งที่เรียกว่าปืน ปืนอาจจะเฮ้ย ปืนเนี่ยต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าบลูเบอร์รี่2ส้ม2แล้วก็คุณลุง1คน ส้มกับบลูเบอร์รี่อ้าวส้มเราแลกได้5อัน เอาล่ะต่อไปบลูเบอร์รี่อ้าวเราก็แลกได้ กล้วยเราก็แลกได้ เอาล่ะงั้นแลกไปเลย แล้วก็อันนี้เราก็แลกได้งั้นเราแลก potato ammo ไว้ด้วยกัน แล้วสิ่งที่เรียกว่า mountable food กัน เดี๋ยวเราค่อยมาแลกทีหลังละกัน เอาล่ะมาไหนๆเราแลกเสร็จแล้ว cotton seed เหรอ โอ้อย่างนี้เราจะทำเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นใช่ไหม ขอบคุณมากครับคุณลุง เดี๋ยวผมจะมาใหม่ในรอบหน้านะ กลับบ้านก่อนแล้ว เอาล่ะไป กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านกันเลย โอ้โห เลี้ยวเลี้ยวแบบว่าโอ้นิดเดียวเองวงแคบมากเอ้ยน้ำน้ำน้ำเกือบแล้ว นึกว่าจะตกน้ำซะแล้วนะครับทุกคน โอ้โห เสียวนิดเดียว เอาละไป ตอนนี้คือเราเดี๋ยวจะกลับบ้านใช่ไหม เอาละกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับช่องได้แล้ว เอาละไป เย้ กลับบ้าน กลับบ้านที่ packaging อยู่ที่ไหน ทางข้างหน้านั่นแหละ เอ้ย หุ่นยนต์ เฮ้ย หุ่นยนต์ ถึงเวลา การหนีหุ่นยนต์ การหนีหุ่นยนต์ หนีหุ่นยนต์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่นยนต์อีกแล้ว เปี้ยง ชนกระเด็นเลยหุ่นยนต์ เออ เร็วเร็วเร็วหนีหุ่นยนต์ก่อน เดี๋ยวหุ่นยนต์มันมาตีรถเรานะ มันจะพังหมดรถเรา โอ้โห คือFPS ตก หุ่นยนต์เยอะเกิน FPS ยังตก เอาล่ะ เอาล่ะ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย แต่รถแรงมากเลย จะจอดได้ไหมที่ รถอย่างแรง โอ้ my god โอ้ my god เบรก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 โอ้ย เกือบคว่ำเกือบคว่ำไม่เป็นไร รอบนี้เราคว่ำแล้วเรายกได้ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่เหมือนรอบที่แล้วนู่นมันยกไม่ได้ เอาละถึงแล้ว โอเค ลงจากรถได้ เอาละโอเค ก็เดี๋ยวนะ ว่าไปแล้วที่รถบ้านเรามันก็เยอะมากเลย ว่าไหม เอ้ยแต่ว่าไปแล้วไอ้รถคันนี้เวลาเราเอาไปสำรวจมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า มันกี่ช่องเนี่ย1ช่อง2 3 4 5 6 7 8 9 10มัน10ช่องเลยเหรอโอ้ยมันใหญ่เกินไปหรือเปล่าเวลาที่มันแบบเจอทางแคบมันจะเข้าได้เหรอเนี่ย ไม่น่าจะได้หรือว่าเราต้องทำรถให้มันเล็กกว่านี้ แต่เราไม่อยากดัดแปลงรถคันนี้หรือว่าเราจะสร้างรถใหม่ดี EP นี้เราอาจจะได้ทั้งรถบรรทุกได้ทั้งรถจิ๋วเลยก็ได้นะ ว่าไปแล้วก็จริงอยู่นะสร้างรถใหม่ก็น่าจะโอเคเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราสร้างรถคณะสำรวจคันจิ๋วของเราสักคันหนึ่งดีกว่าเนาะ โอเคมางั้นของในตัวของเราเนี่ยน่าจะพอสำหรับการสร้างแล้วก็ เดี๋ยวเราเก็บของก่อนดีกว่าเอาล่ะมา ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ สร้างรถคันจิ๋วของเราแล้ว ตอนนี้เราวางฐานเข้าไปก่อนแล้วก็เรามีเหล็กขั้นสองเอาล่ะเหล็กขั้นสอง มาพร้อมกับ motorcycle seat ใช่มันเล็กมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้บอกเลย motorcycle seat เนี่ยมันทำให้แบบว่ามันเล็กมากๆซึ่งมันเหมาะที่จะเอามาทำรถจิ๋วอย่างคันนี้อย่างแน่นอนเอาละหมุนนิดอ่ะปึ๊บ เจอเฮ้ย ปึ๊บอ่ะนี่เป็นไงโอ้โหเล็กเล็กแบบกระทัดรัด มันแบบว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆแล้วก็ ทำด้านหลังใช่ ทำที่วางเครื่องยนต์ด้านหลัง
ที่วางเครื่องยนต์ ที่วางเครื่องยนต์ด้านหลังแค่2บล็อกก็พอละแล้วก็วางเครื่องยนต์เข้าไปใช่ไหมเครื่องยนต์ของเรา น่าจะต้องใช้อันนี้โอเคอันนี้แหละวางเข้าไปเครื่องยนต์ของเราเอาล่ะแล้ว
ก็ต้องถ่วงน้ำหนักสักเล็กน้อยว่าไหม เราถ่วงน้ำหนักเล็กน้อยดีกว่าจากตรงนี้เอาเราถ่วงน้ำหนักมันอ่ะเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นขนาด2x2ฉะนั้นเราควรจะถ่วงน้ำหนักมันสักนิดนึงอะนะ เอาล่ะต่อมาเราก็อาจจะต้องใช้ท่อแล้วล่ะท่อท่อ ท่อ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 แล้วก็ท่อ แล้วก็ท่อแล้วก็ท่อแล้วก็โชค เอาล่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำล้อหลังกัน รู้สึกขึ้นยากเนาะว่าไปแล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำล้อหลังกันก่อนเลยแล้วกันนะอันดับแรกล้อหลังของเราก็ต้องมีท่อตรงออกมาปึ๊บปึ๊บแล้วก็เลื่อนเดี๋ยว แบบนี้อ่ะเรียบร้อยวางอันนี้เข้าไปแล้วก็เอาระบบโช้คมาใส่นะถ้าระบบโช้คของเราเอาโช้คมาทั้งหมด2อันเรามีโช้คในตัวทั้งหมด3อันก็ถือว่าโอเค
เอาล่ะระบบโช้ค3อันของเราน่าจะเป็นสิ่งที่โอเคมากแล้วนะเดี๋ยวติด โอเคยกขึ้นไปอีกนิดนึงเอาล่ะสวัสดีจ้าใส่ป้าเขาให้อ่ะเรียบร้อย ยกลงมาทำไมเล่า เอาไปนี่ไปวางต่อเลย อ่าฮะแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบริ่งแบริ่ง แบริ่งแปะเข้าไปแล้วก็ แปะเข้าไปนิดนึงอ่ะแล้วก็ล้อของเราเนี่ยได้ นี่คือมีไว้ตั้งแต่ part แรกๆเลยนะเนี่ยที่เราได้ล้อฟรีมาแบบเยอะแยะมหาศาล ไม่ใช่ล้อฟรีดิได้ล้อที่แบบไม่ได้ใช้อ่ะดิ นั่นน่ะสิ craft มาเกินนะสิเรื่องของเรื่องอ่ะไม่ใช่อะไร คือช่วงนั้น craft มาเกินใช่ไหมล่ะก็เลยได้ล้อแบบมหาศาลมา แล้วตอนแรก4ล้อคิดดูดิโถ่ แบบว่าไม่ได้ครับเกินมาเลยแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช้อนาคตได้นี่ไง นะเราก็ได้ใช้จริงๆด้วยในอนาคตเอาละมา เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการสร้างนี่เลย นี่เลย
ขึ้นไปอ่ะนี่ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปบนรถอีกนิดนึงแล้วก็ สร้างมันขึ้นมาอีกสักช่องนึงน่าจะเป็นสิ่งที่โอเคและสวยงามด้วยเอาล่ะทีนี้ก็ทำการทำแบบนี้ ดีกว่าใช่ แบบนี้ แบบนี้
แบบนี้ แล้วก็ยกรถขึ้นไปแล้วก็ติดโช้คไป1อัน เอาละติดโช้คเข้าไป1อันตรง นี้อ่ะถามว่า ติดโช้คเข้าไป1อันนี้มันมีอะไรมันมีคุณภาพไหมเหรอ ไม่มีอยู่แล้วก็คือทำเพื่อความเท่ล้วนๆนะไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อการขับเคลื่อนเลยแม้แต่น้อยใช่ ไม่มีเลย ไม่มีประโยชน์สำหรับการขับเคลื่อนเลยแม้แต่น้อย ละเอาละวางเข้าไปแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคติดแบริ่งนี้เข้าไปแล้วก็ทำการติด นี่เข้าไปแล้วก็ทำการเอาท่อโค้งอีก8อันของเรามา ท่อโค้งอีก8อันของเราเอาละปึ๊บขึ้นไป ปึ๊บขึ้นไปอีกอันนึงปึ๊บโอเค แล้วก็ย่อลงมา ตอนนี้เรากำลังทำแกนหมุนล้อใช่ แกนหมุนล้อโอเคสร้างมันขึ้นมาเลยแกนหมุนล้อ
เอาละไปไหน ยกขึ้นมาแล้วก็ใช้แกนหมุนล้อสองแกนแปะ อุ้ยแบริ่งเรามีพอดีเลยเนี่ยเอาจริงโอ้โหแบริ่งเรามีอย่างพอดีบอกเลย
โอ้โหแบริ่งหมดพอดีด้วยไอ้ยะโอ้โหแบบว่า พอดีสุดๆเอาละมาแล้วก็ล้อล้อเราเอามาหมดแล้วดิใช่ล้อเราเอามาหมดแล้วดิจะไปเอาทำไมอีกล่ะ โอ้ เอาเฮ้ย เอาละเอาล้อมาแปะไว้เหมือนเดิมแปะเข้าไปแบบนี้เอ้ยขนาดมันจิ๋วจิ๋วหลิวมากเลย โอ้มันจิ๋วมากเอ้ยโอ้โหคันนี้นี่ถือว่าสามารถสำรวจตรงที่จิ๋วที่แบบเล็กๆได้เลยนะเนี่ยแค่กี่ช่องเอง5ช่องเองปะเนี่ยโอ้โหอย่างเล็กอะคันนี้บอกเลย1 2 3 4 5 6 7แค่7ช่องเองไม่ถึง10ช่องเหมือนไอ้คันนี้คันนี้ใหญ่กว่าตั้งเยอะ ใหญ่กว่าตั้ง3ช่องกว่าก็มีผลนิดนึง <laughs> เอาละเอาละเอาละใช้แบบ motorcycle seat อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเอาละ ไหนดูซิ เฮ้ยโอ้โหเป็นรถที่สวยมากแต่ว่ารู้สึกตอนขึ้นเนี่ยขึ้นยากมากเลย ใช่เป็นรถที่สวยมากก็จริงแต่ตอนขึ้นขึ้นยากยาก เดี๋ยวเราติดเป็นไอ้นี่ดีกว่าติดเป็นนี่เป็นฐานไปขึ้นนะ ฐานไม่ขึ้นเป็นไงฐานไม่ขึ้นจะ เป็นฐานไม่ขึ้นไว้ล่ะแบบนี้อ่ะ นี่เป็นไงเป็นฐานไม่ขึ้นเป็นไงโอ้โหเป็นรถที่แบบว่า มีความสมดุล มีอยู่เนาะตรงนี้เปลี่ยนเป็นบล็อกดีกว่าถามว่าเพื่ออะไรเพราะว่าเพื่อถ่วงสมดุลนั่นเองนะฮะเพราะว่า มันจะได้มีความสมดุลมากกว่าใช่ มันหนักกว่าไอ้พวกนี้ใช่มันหนักกว่าไอ้พวกนี้ มันก็เลยน่าจะสมดุลมากกว่าใช่ เอาล่ะแต่ว่า เดี๋ยวนะว่าไปแล้ว มันจะติดคานเหล็กนี่ไหมอะเวลาเลี้ยวอะ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเวลาเลี้ยวมันจะติดคานเหล็กนั่นไหมอะ ปัญหาแล้วสินะคือเดี๋ยวนะขอลองดูหน่อยเดี๋ยวก่อน เอารีบออกไปก่อนเอาล่ะเดี๋ยว เราต้องลองเชื่อมต่อดูก่อนใช่ไหม เชื่อมต่อยังไม่ต้องเชื่อมต่อเครื่องยนต์หรอกเพราะว่านี่ เห็นไหมเห็นไหม เวลาเลี้ยวเนี่ยเหมือนว่าแกนไอตัวล้อเนี่ยจะชนกับคานเหล็ก ทำให้รถเนี่ยมันแบบว่าจะพลิกคว่ำได้ง่ายนั่นเองนะเอาล่ะจัดไปถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องปรับแต่งคานเหล็กสักนิดนึงอะนะเอาล่ะไหนลองยกขึ้นดูซิ คานเหล็กตรงนี้อย่างนั้นเหรอไม่น่ามีปัญหาสำหรับเราเดี๋ยวเราก็แค่ ทำให้มันยืดออกมาข้างในสักนิดนึงอะนะ เอาล่ะยืดเข้ามาตรงนี้แล้วก็ติดตรงนี้เป็นบล็อกอ่ะเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้ต่างหาก อ่ะเฮ้ยอันนี้แปะเข้าไปอ่ะแล้วก็ทำการ แปะตรงนี้ แปะอันนี้เข้าไปสองอันแบบนี้ แปะอันนี้เข้าไปสองอันแบบนี้ระบบเลี้ยวของเราก็น่าจะไม่มีปัญหาเอาล่ะไปทำอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันเลยครับ เอาล่ะติดบล็อกตรงนี้เข้าไปเพื่อความสมดุลเอาล่ะเรียบร้อย ใช่ไหมเรียบร้อยแล้ว เป็นไงเรื่องนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาสำหรับการ เลี้ยวอย่างแน่นอนอ่ะล่ะไหนดูซิ ลองเลี้ยวดู ไม่มีปัญหาแล้วเอาล่ะถือว่าการเลี้ยวของเราเนี่ยใช้ได้ผลโช้คสำหรับรถจิ๋วแค่นี้ใช้แค่ขั้นหนึ่งก็น่าจะไม่มีปัญหานะ แล้วก็ปรับให้มันแน่นๆของขั้นหนึ่งก็พอละอ่ะ ขั้นหนึ่งแล้วปรับแน่นๆเอาล่ะแค่นี้ก็พอละอ่ะแล้วก็โอ้โหตรงนี้ยังบีบเลย โช้คปรับแน่นๆอ่ะแน่นๆอ้าวมาละบอกเลยว่าแน่นมากแล้วนี่ เราตกแต่งอะไรเพิ่มได้อีกไหมว่าไปแล้ว อ๋อรู้แล้ว เราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า I-beam อยู่ใช่ I-beam เนี่ยไอพวกโค้งๆพวกนี้ใช่ไหม ไอพวกโค้งๆพวกนี้เนี่ยคิดว่ามันน่าจะตกแต่งรถของเราได้อะนะเดี๋ยวเราจะเอามาตกแต่งรถของเราเลยแล้วกันแล้วก็ไฟ ใช่เราก็ต้องอาจจะต้องใช้ไฟด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเอา I-beam เนี่ย มาแปะไว้ตรง ตรงนี้ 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 แล้วก็ทำการเอาตรงกลางเนี่ยแปะไปด้วยเหล็กก้อนได้ไหม เหล็กก้อนบอกเลย นี่เหล็กก้อนตรงกลางแล้วก็ไฟด้านหลัง แปะไฟด้านหลังเข้าไปแบบ นี้ แล้วก็เอาไฟมาอีกอันหนึ่ง แล้วแปะเข้าไปตรงนี้แบบนี้โอเคเรียบร้อยต่อไปก็ นี่มันมีสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่าท่อไปท่อไป ท่อไปท่อไปเดี๋ยวเราเอามาติดเป็นท่อเสียของรถยนต์แบบนี้ฮะ แล้วก็อันนี้ทำเป็นด้านใต้ แบบนี้ งอด้านหลังอย่างเท่แล้วก็ทำการ พ่นสีสักหน่อย นี่ไฟด้านหลังเป็นสีแดง เหมือนกับว่าในตัวเราเนี่ยจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า paint ammo เดี๋ยวเราขอหยิบ paint ammo ก่อนอยู่ไหนนะ paint ammo อ่ะอยู่ในนี้50อันเอามันเลย เอาล่ะ paint ammo ของเรามาแล้วล่ะนะพ่นเข้าไป แล้วก็ทำการไปดูข้างหน้าซิเอาล่ะข้างหน้าของเราเราจะแปะยังไงดีเนี่ย นั่นนะสิ อาจจะต้องใช้ท่อพวกนี้มาแปะก็ได้เอาล่ะท่อพวกนี้ นี่ แบบนี้แล้วทำการเอาเหล็กก้อนมาติด อีก เท่า นี้โอ้โหหมดพอดีโอ้ my god เอาล่ะต่อมาเดี๋ยวเราก็เอาไอ้นี่มาแปะเลย I-beam ของเราทั้งหมด3อัน แปะด้านล่างลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาล่ะแปะด้านล่างให้หมดเลยแล้วกัน แปะเข้าไป แล้วก็แปะไฟเข้าไปอีกอันนึง เอาล่ะแล้วก็ I-beam ชิ้นสุดท้ายของเรา อันนี้เป็นชิ้นที่เราจะเอาไว้ตรงกลางตรงนี้ หมุนนิดหมุนหน่อย อ่ะแบบนี้เป็นไง บอกเลยว่าดูเท่ขึ้นไหมฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนไฟหน้าเป็นสีขาว ปรับเปลี่ยนไฟหน้าเป็นสีขาวเล็กน้อยเอาล่ะปรับเข้าไปเอาล่ะเรียบร้อย ปรับเปลี่ยนไฟหน้าเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วก็ต่อมาเราก็อาจจะต้องพ่นสีรถด้วย เอาสีแดงนี่สีแดงก็ดูดีเอาล่ะเอาสีแดงแล้วกันเอาล่ะเรียบร้อยเป็นไงไหนดูซิ เฮ้ยเอ้าทำไมไม่ไปอ่ะอ๋อ ลืมเติมน้ำมันเอาล่ะเร่งความเร็วได้ขนาดนี้โอ้โห แรงเกินเอาประมาณนี้ ประมาณเส้นที่3ด้วยกันเอาล่ะเส้นที่3ของรถคันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วก็น้ำมันเรามีในตัวเราพอดีเลยอะเอาใส่เข้าไปเลยน้ำมันโป๊ะเข้าให้เอาล่ะไหนดูสิ โอ้เพชรแอมโบเราใช้ไป20แล้วเอาล่ะไป ไป อ๋อ ลืมแล้ว ลืมยังไม่ได้เชื่อมปะโทเชื่อมก่อนนะคะจังหวะนี้เราก็เชื่อมก่อนนะ เชื่อมสิ่งที่เรียกว่ากับล้อเชื่อมสิ่งที่เรียกว่าเครื่องยนต์กับล้อก่อนนะฮะเอาล่ะเรียบร้อยไหนลองดูซิ แง่อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เออทำไมรถมันเลี้ยวเองอ่ะอ๋อรู้ละ ลืมปรับมุมล้ออ่ะปรับมุมล้อให้มันเท่ากันนะ อ่ะปรับมุมล้อให้เท่ากันไหนดูซิอ่ะเป็นไง โอ้โหรถคันนี้โอ้โหดีอย่างดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเลี้ยวไปคนละด้านอ่ะเอาจะเอ้ย มันเลี้ยวไปคนละด้านเดี๋ยวเราจะต้อง ปรับมุมล้อการเลี้ยวมันสักนิด นี่เลี้ยวไปด้านเดียวกันแล้วนี่บอกเลย นี่แหละสิ่งที่เรียกว่ารถคณะสำรวจคันจิ๋วเอาล่ะ เรียบร้อยโอ้โหรถคณะสำรวจคันจิ๋วของเรานี่ถือว่าใช้ได้ใช้ดีเลยแหละ เอาล่ะโอ้โหสิ่งที่เราสร้างมามันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยรถคณะสำรวจคันจิ๋วนี่ไหนดูซิว่าความจิ๋วของมันมันจิ๋วกว่าคันนี้ยังไง ไหนดูซิไหนดูซิความจิ๋วของมันคือความสั้นอะก็สู้ไม่ได้แล้วอะ แค่ความสั้นของมันอะไอ้รถคณะสำรวจคันนี้มันสั้นกว่าตั้งเยอะดูดิ เห็นปะความสั้นอะมันสั้นมากอะแล้วด้านหน้ามันก็ดูจิ๋วอะเห็นปะ ไอ้นี่มันดูใหญ่ไปเลยอะโอ้โหไม่ขาด โอ้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ได้มาคณะสำรวจคันจิ๋วมาด้วยนะ เอ้ยโอ้โหถือว่า my god ได้คณะสำรวจคันจิ๋วมาด้วยเอาละเดี๋ยวเราดิคิดว่าเราจะไป packing ของกันไหมเออว่าไปแล้วเอา packing ของกันไหม เราเนี่ยยังไม่ได้ไป packing ของเลยเดี๋ยวเราไปหยิบของที่ฟาร์มของเราไป packing ดีกว่าไปหยิบของที่ฟาร์มของเราไป packing กันดีกว่านี่กี่โมงแล้วถามจริง5 โมงเย็นแล้วเหรอรอพรุ่งนี้เช้าไหมหรือยังไง ไปเลยแล้วกัน5 โมงเย็นเองไปเลยอ่ะไป packing ของกันเลยเดี๋ยวเราจะไป packing ของที่แรกนั่นแหละใช่เดี๋ยวเราขอเอาล่ะเรามีพวกมะเขือเทศแล้วก็หลายๆอย่างหลายๆสิ่งใช่ไหมเอาล่ะจอดเลยจอดเลยชนอุ้ยชนอย่างรุนแรง โอ้โหรถติดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราต้องยกก่อน เอาล่ะยกมาจอดไว้ตรงนี้เอาล่ะเรียบร้อยแล้วก็ทำการ หยิบของมาเลยหยิบของหยิบของหยิบของมาเอามะเขือเทศมาทั้งหมด20ก็พอแล้วก็แครอทแค่10อันก็พอใช่ เอาล่ะไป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 เดี๋ยวเราเอาอะไรใส่ก่อนดี เอา แครอทใส่เข้าไปก่อนแล้วกันใช่ แล้วก็ทำการขึ้นรถเพื่อจะไป packaging เอาล่ะไปขึ้นรถไป packaging กันเลย เอาล่ะขึ้นรถเพื่อไป packaging ขึ้นรถเพื่อไป packaging เอาล่ะไป packaging ของกัน ตอนนี้คือ5 โมงกว่าๆแล้วจะ6 โมงแล้ว เดี๋ยวมืดแล้วอีกแป๊บเดียวก็มืดแล้ว เดี๋ยวเรารีบไป packaging แล้วรีบไปส่งคุณลุงแล้วกลับมาปิดคลิปกันดีกว่า ที่ packaging จ๋าป๋ามาแววเออเฮ้ยเกือบชนเอาล่ะเลี้ยวเข้าไปใน packaging เอ้ยเลี้ยวเข้าไป เกือบนึกว่าจะหลุดโค้งซะแล้วนะเมื่อกี้เอาล่ะเอาล่ะเปิดเบอร์ 3หรือเปล่า อ่ะใช่เบอร์3เปิดไว้เลยเอาล่ะ ถามว่าเบอร์3มันคืออะไรทำไมต้องเปิดด้วย ก็มันก็คือ เออใช่ มันก็คือที่เปิดด้านหลังนั่นเองนะเออเดี๋ยวเราจะถอยหลังให้ดีๆก่อน เอ้ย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 ค่อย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 ๆเอาล่ะไม่ต้องรุนแรงไม่ต้องเร็วมากเกินไป ค่อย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 ๆจ้าค่อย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 ๆจะชน เอาล่ะค่อยๆขับมาทางนี้เอาล่ะค่อยๆหยุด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  ไปได้ได้อีกนิดไปได้ได้อีกหน่อยไปได้ได้อีกนิดไปได้ได้อีกหน่อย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  อีกหน่อยเอาล่ะพอแล้วก็กดเบอร์2เอาล่ะรอครับตอนนี้ก็แค่รอเอาล่ะไป เดี๋ยวเราออกไปอันนี้คือ slope ไว้เวลาแบบว่า เราจะขึ้นหรือจะลงอะไรพวกนี้นะเราก็จะขึ้น slope นี้ไปใช่ ประมาณนั้นแหละไม่มีอะไรมากมายเอาล่ะเดี๋ยวเรารอมันทำอุ้ยมันทำมาแล้วอุ้ยอันนึง โอ้เด้งมาแบบเด้งมาอย่างไกล เอาล่ะมาแล้วนี่ไง เวลาเราจะขึ้นเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องกระโดดขึ้นไปนั่นเองนะเอาล่ะมาถึงแล้ววางเข้าไปหนึ่งอัน เออมันไม่ตรงให้เอาให้ตรงตรง อ่ะหนึ่งอันตรงนี้ แล้วก็อีกอันนึงน่าจะมาแล้วหรือเปล่า เออเรามีแค่10อันใช่ลืมลืมลืม ลืมไปว่าเรามีแค่10อันอะนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศเข้าไปก่อนเลย เอาล่ะ แล้วทีนี้เราก็เราต้องเข้าฝั่งนู้นใช่ไหมรถของเราประตูมัน เออเดี๋ยวจะติดอย่าติดเซ่โอเค ตอนนี้เราจะขึ้นรถของเราเพื่อขับไปด้านหน้าด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลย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  ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยเอาล่ะถึงแล้วโอเคจอดกดเบอร์2รอ อันนี้เราจะได้ทั้งหมด2แพ็คเพราะว่าเราเอามา20อันนั่นเองนะฮะอ่ะรออีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้วอีกแป๊บเดียวมาแล้ว รอรับเลย เอาล่ะมาแล้วรับกลางอากาศเลยเป็นไงล่ะโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเท่รับกลางอากาศอะคิดดู เอาล่ะอีกอันหนึ่งน่าจะมาละแต่ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เอาลงมาอาจจะอ้าวเฮ้ยล่วงทำไมตรงนี้เล่าปะโท เอาละมาแล้วเอาละมาแล้วเอาละกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไปเอาละถึงแล้วเออล่วง นึกว่าลงรูนึกว่าตกรูโถเอ้ย เอาละน่าจะเป็นสิ่งที่โอเคแล้วโอเคไปส่งให้คุณลุงกันดีกว่าไปส่งให้คุณลุงกาวเขา เอาละปิดเบอร์3ปิดเบอร์2แล้วไปกันเลย เราเนี่ยได้ทำการ packaging ของมันแล้วแต่ไม่เยอะเท่ารอบที่แล้วเพราะรอบที่แล้วเนี่ยเยอะเกินไป เอาล่ะมาถึงคุณลุงแล้วล่ะสวัสดีครับคุณลุงผมเอาอะไรนะเขาเรียกเจอ เกือบแล้วเกือบแล้ว ผมเอา ของมาส่งแล้วครับใช่เราเอาของผลไม้มาส่งใช่นี่มะเขือเทศกล้วยเอ้ยไม่ใช่กล้วย มะเขือเทศแครอท โอ้โหพูดให้มันดีๆหน่อย เอาล่ะมะเขือเทศแครอทของลุงเอ้ยไม่ใช่ของเราเอาเจอ หยุดหยุดหยุดเกือบชนแล้วไหมล่ะเอาล่ะอีกนิดนึงเอาล่ะไปด้านหน้า คือลุงเขาเนี่ยจะต้องการสิ่งที่เรียกว่า หลายๆอย่างเลยนะเพื่อ เราจะได้มาแลกให้เขาเอาล่ะก็เราจะแลกของจากเขาได้ใช่ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมัน detail ของมัน detail ของเกมนี่คือแบบว่ามันแปลกๆนิดนึงนะคือแบบดูปืนดิทำจากไม้กวาดอะคิดดู คุณหลายๆคนคงถามว่าเอ้ยปืนมันทำจากไม้กวาดยังไงก็เดี๋ยวไปดูมันทำจากพวกไม้กวาดกระบอกน้ำอะไรพวกเนี้ยที่ฉีดไว้แบบรดผักอะไรรดน้ำที่รดน้ำที่ฉีดรดน้ำอะไรพวกเนี้ย พวกนั้นฮะ ทำจากไว้พวกนั้นจริงๆนะแบบว่ามันแบบโหเหมือน homemade เลย เอาล่ะกดเพื่อให้มันดูดเข้าไป กดเพื่อให้มันดูดเข้าไปอ้าวหมดแล้วเหรออุ้ย หมดอย่างรวดเร็วเอาล่ะหมดแล้วก็ไหนคุณลุงเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเห็นปะ เห็นปืนมันปะเนี่ยมันไม้กวาดปะเนี่ย <laughs> นี่คือไม้กวาดแล้วนี่คือที่ฉีดอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วก็มีกระบอกน้ำด้วย มันแบบ <laughs> โอเคเราแลกอะไรไปได้บ้างเนี่ยเรามีแค่2กับ3เท่านั้นใช่ไหม2น่าจะแลกอันนี้ไม่ได้อะแลกเมล็ดไอ้นี่ไม่ได้ก็เดี๋ยวก่อน พวกปุ๋ยนี่พวกปุ๋ยเราคราฟได้หรือเปล่าหรือยังไง งั้นเดี๋ยวเราแลก banana seed ไปก่อนเลยแล้วกัน เอาละเรียบร้อย เรียบร้อยเอาละ ตรงนี้เราไม่ต้องเก็บของเขาหรอกไปเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านดีกว่าจะมืดแล้วตอนนี้กี่โมงละ6 โมงกว่าละเอาล่ะรีบกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดค่ำซะก่อนนะ เอาละเอาละกลับบ้านกลับบ้าน เอาละครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้เราก็ได้รถจิ๋วมา1คันแล้วก็รถบรรทุกที่ไฟหายเอาละโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับใครอยากดูคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดทางขวานะครับถ้าใครอยากติดตามช่องผมให้กดทางซ้ายนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบายครับผมเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าบ๊ายบาย